กี่แบบ นะครับ 4 แบบ นะครับ แบบแรก Wind Driven Cross Ventilation แบบที่ 2 Buoyancy Driven Stack Effect ก็คือว่าอันแรกเนี่ยเป็นการไหลผ่านอาคาร 2เนี่ยเป็นการลอยตัวของอากาศ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงมีรูปอยู่นะ3 Single Side Ventilation เข้าออกทางเดียว 4 ก็คือแบบ 3 แบบเนี่ยรวมกันอันทีนี้ แบบ ลมวิ่งตัดอาคารเนี่ยนะครับคำว่าวิ่งตัดเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าลมคุณลมจะต้องมาตั้งฉากเป๊ะๆเลยนะ บางทีมันอาจจะ 45 หรือว่ามุมไม่ได้เป๊ะเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในเคสที่ เป็น cross ventilation แบบตัดผ่านอาคาร ก็จะสังเกตว่าเนี่ยเขาสมมุติให้ดูว่ามีสัก 3 ชั้นเนี่ยนะครับ ก็มีช่องอากาศวิ่งวิ่งผ่านตรงนี้ได้นะวิ่งวิ่งผ่านได้วิ่งผ่านได้ตรงเนี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรูปแบบนี้ 2 buoyancy ก็คือการลอยตัว นะครับ buoyancy คือการลอยตัว driven stack ventilation stack เนี่ยใช้กันบ่อยนะครับ อ่ะโอเคละหนึ่งในงาน HVAC ก็เห็นกันอยู่ 2 ถ้าใครเคย เห็นเรื่อง boiler หรืออะไรมาบ้างเนี่ย ก็จะเห็นว่าการออกแบบไอตัว stack หรือว่าตัวปล่องไอเสียเนี่ย ก็จะมีการคิดในเรื่องของ stack effect เข้าไปเกี่ยวในการดึง draft ลมออกไป ผมนานแล้ว อันนี้ผมจำได้ตอนไปฝึกงานเมื่อสมัยก่อนนะครับ แต่ไม่ได้ทำด้านนี้อ่ะมันก็ใช้ประโยชน์ได้เห็นไหมฮะในหลักการนี้ 3 single side ventilation นะครับ ก็เหมือนว่าระบายอากาศทางเดียวออกทางเดียวนี่แหละไม่ work นะครับ ดีกว่าไม่มีแต่ไม่ work เอางี้ก็แล้วกันนะครับ โดยส่วนใหญ่ อันที่4เนี่ยผสมผสานกันนะครับ ก็เห็นไหมฮะ อันนี้เป็น local ventilation local cross เขาหมายความว่าชั้นเดียวนะ อย่าไปผสมกันกับไอ้ local exhaust นะคนละอันนะ อันนี้หมายถึงว่าการระบายอากาศแบบ cross ตัดขวางเนี่ยให้ดูชั้นเดียว พอมีหลาย ๆ ชั้นอ่ะ อันนี้ 1 ชั้น 2 ชั้นเนี่ยเขาใช้คำว่า global ก็คือแบบหลาย ๆ หลาย ๆ ชั้นหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบช่องเดียว นะครับ เป็น stack effect ลอยขึ้นนะ ทีนี้ ในนี้อาจจะมีสถาปนิกด้วยนะ ซึ่งถ้ามีสถาปนิกด้วยเนี่ยก็แปลว่า อันนี้เขาคุ้นอยู่แล้ว แต่ว่าผมหยิบรูปมาให้ดูแล้วกันถือว่าเป็นประโยชน์นะครับ บางทีเราไม่ต้องไปอิง standard หมด เอาสิ่งที่ว่ามันจะใช้อะเอามาให้ดู บางท่านไปทำงานบ้านออฟฟิศหรืออะไรต่างๆก็ได้โฮมออฟฟิศเนี่ย เราก็มาดูรูปนี้ประกอบได้นะครับว่าเฮ้ยบ้านเนี่ยมันก็ต้องมีหลักการที่บางครั้งเนี่ยถ้าพูดกันว่าสภาพในการจัดโซนเนี่ยมันก็อาจจะมีการ ทำให้อากาศระบายแบบธรรมชาติได้ด้วย ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเปิดพัดลมช่วยตลอดเวลาอย่างเงี้ยบางโซนบางอะไรมันไม่จำเป็นก็อาจจะมีการที่ใช้ ventilation ได้เนี่ยเขาก็มีรูปแบบให้ดูไหมลมเข้าดันขึ้นข้างบนก็ใช้เหมือนกับว่าแนว stack effect อะขึ้นช่องนี้ออกข้างบนอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็น stack effect เห็นไหมถ้าดูตามเนี้ยไหลขึ้นเข้ารูนี้ออกข้างบน แต่ตรงข้างบนก็มี cross ช่วยอีกทีอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป อันนี้ไปปุ๊บก็ลอยขึ้นเนี่ย buoyancy force stack เนี่ยขึ้นอย่างนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นลักษณะ cross มากกว่า